วันนี้มาพ้ออีหล่าแล้วครับอีหล่ากะสิกลับแล้วเนาะ อ๋อ
ตอนนี้ก็ดีใจแล้ว
นี่ นะครับ
จ้าจ้า
อ๋ออีหล่าเข้าห้องน้ำเหรอ
เอาอีหลาไปเข้าห้องน้ำ
เออเรื่องอีหล่า ครับนี่อีหล่า ครับเดี๋ยวเพิ่นสิมาอีกครับอีหล่าเพิ่นไปทำภารกิจอยู่ครับพี่น้องอ๋อวันนี้มาทันพอดีครับในไทย อีหล่าพอดีครับนี่
ผมก็เห็นโซเชียลว่าอาย
ครับ เดี๋ยววันนี้มาเจอเสี่ยนนท์
แต่ก่อนเห็นรถ
นี่ครับเสี่ยนนท์
ผมก็เห็นผมคิดว่าอายจะมาประมาณแท็กซี่ พลิก character ไปเลย
ครับ
ต่อไปที่ก็ต้องเป็นแบบนั้นดิ
ครับ ได้เป็นไอดอลเลยครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนเขาต้องนำเสนอตัวตนเขาขึ้นมาครับ เพราะว่าวันนี้ได้ซอยวงไปอีกครั้งหนึง
เมน
ซอยตัวเขานะ
ยังเสี่ยอามเดี๋ยวคนก็รู้จักว่าเป็นเจ้าของไทยรถแห่วังเมื่อวานก่อนนี้นี่ ผมมีคนรู้แล้วนี่
ครับ
นั่นแหละ
ฝากไว้แน่ครับ
ทุกช่องพี่น้อง พี่เอื้องสตอรี่ครับไทยสตอรี่ ช่องข่าวโคไทย อันนี้เป็นไทยที่สาวยังเดียวคนไทยยังอื่น ครับ พระเอกได้เกือบโบกก็สุดแล้ว ครับ มันกันบ่อยนี่ของ
นี่เสี่ยนนท์ครับกับ JB
โน้ตเอ
อันนี้ JB
จบครับพี่นะครับ
ส่งฟังไปอีกครับพี่น้อง
เอา
ตอนนี้เป็นช่วงพักเบรกอีกแล้วค่ะพี่น้อง
ถ้ามีโอกาสที่มี GO 3 GO 4 GO 5ตอนหนังผ่านไปพี่น้องก็ไม่รู้จะย้ำเลย
แล้วสิกลับวันอะไรครับ
ฮะสิกลับแล้วบอก
สิว่าได้ไปบ้านพ่อมัน
สิกลับไปไหน กลับ อ๋อสิกลับยโสกลับบ้านก่อน
แม่นครับ
อ๋อ
คนละมือที่ เปิดวงครับ
วันที่31เนาะ
ก็คนไปหามาก่อนนี่ได้แหละ
มาก่อนเหรอเออแมนแมน แมนแมนแมนครับ
8 3 4ยังสี่ครับมาก่อนเลยกันเลย
แมนครับแมน
เปิด31เนาะ
ครับครับ
ให้ได้ผมกลับเด้
โอเคครับครับครับเดี๋ยวเจอกัน นี่บรรยากาศช่วงพักครับพี่น้องเมื่อกี้มาพ้อน้องอุ๋งอิ๋งครับเดินมาทายน้องลูกกับน้องอุ๋งอิ๋งพอดีครับพี่น้องนะครับเป็นบรรยากาศที่พี่น้อง เป็นพักนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ หลายคนเลยนะครับพี่น้อง โอ้ท่านมหามึง ท่านมหาพักเที่ยง <laughs> โอ้ ได้อะไรกินครับท่านมหา
บางเที่ยงบ่หิวข้าวครับ
โอ้
ก็เลยหิว
เพิ่งได้กินเลยครับเนี่ย
แม่นครับ
โอ้ ท่านมหาแอดมินนะครับก็ อาจารย์น้ำน้อยเฮา ครับ ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมฝากติดตามยังฝากช่องต้นแคร์ JO1 น้ำด้วยครับพี่น้องเด้อขอบคุณนะครับ